สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 31 มีนาคมปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณ เป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามความหมายพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรก เป็นไพ่แห่งการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน เป็นฝ่ายเราที่ยอมแล้วกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นไพ่แห่งการที่เราเดินถอยออกจากห่างจากเขาในวันนั้น เป็นฝ่ายเขาที่กำลังมองด้วยความอาลัยอาวรณ์ในตอนนี้ของเขาคนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะ คนที่ฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดมีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรู้สึกเดียวกันหัวใจที่ผูกพันใจที่ผูกมัดมีคนที่อยากกลับมา มีความรักที่ดีหรือการเอาใจใส่คนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารัก เขาจะแคร์ในทุกๆเรื่องที่เป็นตัวตนของคนคนหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ The Moon The Moon ความคิดถึงความโหยหา ความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณ มีคนที่ยังคิดถึง มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ มีคุณที่ยังโหยหา ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ ที่มีคุณและเขาในวันนั้นมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟ คนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คนที่เก่งในเรื่องการทำงาน การวางแบบแผนและการวางเป้าหมายอนาคตให้กับตัวเราเอง คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้ คุณเป็นคนที่รู้ทุกๆเรื่องเกี่ยวกับการกระทำของเขาในสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่แคร์กับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา คุณพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่เรารัก พร้อมที่จะทุ่มเท และพร้อมที่จะก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ ไปด้วยการมีไพ่พลังงานไพ่ความดื้อ ความรั้งรั้น หรือการที่มีคนที่มีนิสัยเด็กๆ เหมือนเด็กๆในอดีตที่ผ่านมา หรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบมองแอบสืบแอบส่องอยากทักทายติดต่อมาในความรักในความสัมพันธ์หนึ่งดาบความจริง ความชัดเจน ความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะ มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ หรือการที่เรายอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของเรานะ ในเส้นทางเดินที่เราจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินด้วยตัวของเรามีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะ คุณคือหนึ่งของจักรวาล คุณคือแรงดึงดูดแห่งจักรวาล จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน The Magician เป็นพลังงานไพ่นักเล่นแร่แปรธาตุหรือคนที่มีความรู้ความสามารถ คนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาของคุณ คุณเป็นคนที่เรียนรู้ในสิ่งต่างๆในรอบๆข้างในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่เสมอในตัวของคุณนะ เป็นไพ่พลังงานไพ่การที่เรามี การที่อย่างรู้ถึงเรื่องอนาคตเหตุการณ์ที่เราสามารถคาดการณ์ได้ มันอาจเป็นพลังงานการที่เรามีในความรู้สึกของเราความหวังและความคาดหวังในอนาคตนะ มีพลังงานไพ่8ดาบ 8ดาบคือความอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจหรือการปกปิดกับความรู้สึกที่ผ่านมา มันเหมือนเราเป็นฝ่ายที่ปกปิดกับความรู้สึกที่เศร้าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนกับการที่เราแสดงออกมาด้วยความเข้มแข็งแต่ใจเรายังเหมือนยังคิดถึงใครอยู่นะ มีไพ่ของความผูกพันความผูกมัดการที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกไม่ได้ ทำไมยังถึงยังตัดใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราเป็นฝ่ายรักเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเราหรือเปล่า หรือการที่เราห่วงเขาเราดูแลเขาเราเอาใจใส่เขาเรา support เขาเราอยากให้คนที่เรา รักเรากลับคืนมานะ มีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง คุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมา เพราะกับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เจ็บปวดมามากพอแล้ว ในวันหนึ่งที่เราเข้มแข็งในวันหนึ่งที่เราโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเอง ซะมากกว่าจะมีคนที่ยอมแพ้กับหัวใจที่จริงใจและความรักที่ผูกพันครั้งนั้นมีคนที่อยากหวนคืนมีคนที่อยากหวนกลับในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เป็นพลังงานไพ่การเลือกเส้นทางและการทำความเข้าใจผลที่ได้รับตามมา มีเส้นทางให้เลือกมากมายในชีวิตเรา เราจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะ มีพลังงานไพ่ในตอนนี้มีไพ่แห่งการปลดปล่อยความกังวลออกไปให้คุณเห็นในความรู้สึกวันที่คุณหลับตาแล้วลืมตาตื่นขึ้นมา ความเป็นตัวตนของคุณที่แท้จริงกำลังบ่งบอกถึงความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ การทำงานโดยไม่เชื่อ แต่คุณจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวของคุณเอง จินตนาการและการก้าวกระโดดในการสร้างมุมมองและการสร้างเหตุผลและการสร้างสิ่งต่างๆในมุมมองที่คุณคิดในมุมมองที่แห่งความเป็นจริงในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ใน ข่าวนั้นเป็นไพ่ของการแรงบันดาลใจ การฟื้นฟูความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง พลังงานของความ คิดสร้างสรรค์ในตัวของคุณเอง ชาวธาตุดินถ้ามีพลังงานของนี้ ของข่าวนั้นขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการสูง คุณเป็นคนที่มีความหวังและความฝันถึงอนาคตในสิ่งที่เราอยากเป็น สิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราลงมือทำสิ่งที่เราตั้งใจ สิ่งที่เราหวังไว้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Celtic Cross พลังงานไพ่10ใบนะ คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องอารมณ์ของเขานะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่หวาดระแวงกับการกระทำที่เขาทำผิดไป หรือไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจน ใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขา เหมือนตอนนี้เขากำลังเจ็บปวดในวันที่ เราถอยห่างกันออกมา มีคนที่กำลังคิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆ ที่เคยมีคุณเป็นคนที่เคียงคู่ที่มีคุณที่คอยเป็นคนที่เคียงข้าง ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมามีหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะพร้อมกันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง และรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักที่มีคุณกับเขาในทุกเส้นทางเดินมีใช่ไพ่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ชาว คนที่เกิดวันพุธนะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสชาวธาตุดินถ้ามีพลังงานไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแลเหมือนแม่ดูแลลูกอุปถัมภ์คอยค้ำจุน คอยเกื้อกูล คอยสนับสนุนกับคนที่เรารัก แต่กับการที่เราจะมอบความรู้สึกให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่เราต้องได้รับกับความผูกพัน ได้รับกับความเข้าใจ ได้รับกับความรักที่เข้ามาในความรู้สึกนะครับ เป็นพลังงานไพ่2เหรียญ ความไม่แน่นอน ความลังเลทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่แน่นอน ความรักก็เช่นกัน ในวันที่หมดรัก ในวันที่หมดใจ สุดจะยื้อสุดจะรั้งก็ต้องปล่อยมือ ในวันที่เขาไปเรียนรู้ หรือในวันที่เขากลับมาตื่นรู้ หรือในวันที่เขากลับมาคิดได้ในวันหนึ่งแล้ว เขาจะเป็นฝ่ายที่เสียดายคุณที่สุด มีพลังงานไพ่ Devil Devil เป็นพลังงานไพ่ความพัฒนาการ ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความหึงหวง ความเจ้าชู้ หรือการที่เขาต้องการความที่ในตอนนี้ของเขาอาจจะเป็นพลังงานไพ่ความเจ้าชู้ที่เขาไปพบเจอกับใครแล้ว คนคนนั้นอาจจะไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้จริงใจ หรือมีคนที่กำลังกลับมา หวงคุณแอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ Justice ชาวตุลลัคนาตุลเป็นไพ่ของกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ คนที่ผิดคำมั่น คนที่ผิดสัญญา จะได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในตอนนี้นะ มันเหมือนกับการที่เขาเคยสัญญา คนที่ผิดสัจจะ คนที่ผิดคำพูด จะไม่มีใครที่เชื่อใจเขาอีกนะ ในวันหนึ่งที่คุณเขาอาจเคยผิดคำพูดกับคุณแล้วไปสัญญากับใครไว้ ใครคนนั้นก็ไม่ได้เชื่อในคำสัญญาของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า คนที่ห่างไกล คนที่ต่างกันโดยระยะทาง ในวันนี้มีคนที่อยากเดินหน้า มีคนที่อยาก take action หรือในวันที่ห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองแล้วว่า ความรักและความผูกพันในวันที่อยู่ใกล้กันกลับไม่เคยเห็นค่าในสิ่งดีๆ แต่ในวันเวลาที่อยู่ไกลกันหรือห่างกันทำให้เขาเห็นในความรู้สึกของเขาว่าในความรู้สึกในจิตใจตอนนี้ ลึกๆของเขามีแต่ภาพคุณมีแต่เรื่องราวดีๆ ที่มีคุณในวันนั้น เป็นไพ่ของ Justice เนี่ยคือการที่เขาคิดถึงคำมั่นคำสัญญาที่เขาเคยปิดคำมั่นคำสัญญากับคุณไปนะ มีพลังงานไพ่ใน 6 ถ้วย 6 ถ้วยคือพลังงานไพ่ความคนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานคิดถึงวันวานที่มันคงหวนคืนกลับมาไปไม่ได้ แต่เขาจะอยากมาพบเจอกับคุณในวันที่เป็นปัจจุบัน แล้วทำเรื่องราวปัจจุบันให้เป็นอนาคต และทำเรื่องราวปัจจุบันให้เป็นอดีตแห่งอนาคตของคุณนะ มีพลังงานไพ่ใน4เหรียญมีไพ่ของ2เด็กถือถ้วยมีการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือคนที่ตอนเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่จะตัดสินใจว่าคุณน่ะยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมคุณยังพร้อมให้โอกาสกับคนคนหนึ่งกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่าในวันที่เขาคิดได้คุณคือคู่คนที่เคยอธิษฐานหรือคุณอาจจะเป็นการที่คุณกับเขาเคยไปทำบุญด้วยกันเคยไปไหว้พระด้วยกันเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ด้วยกันนะมันเหมือนกับการที่เขากลับมาคิดได้ในวันเวลาที่เขา ห่างคุณไปเนี่ยเขากำลังร้อนรนเขากำลังร้อนใจเขาอยากพบเจอเขาอยากเคลียร์ใจเขาอยากติดต่อกลับมาพูดคุยกับคุณนะในตอนนี้เขาจะกลับเข้ามาคลั่งรักคุณเขายังไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่คนที่สัญญาพบเจอคู่คนที่เกื้อกูลพบเจอคู่คนที่เกื้อหนุน ระหว่างคุณและเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของเขาคนนั้นนะครับว่าเขาคิดยังไงบ้างนะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณนิ่งไปคุณไม่เหมือนเดิมเขาอ่านใจคุณไม่ออกเขาไม่รู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมเขาไม่รู้ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมเขาไม่รู้ใจคุณเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ตอนนี้คุณเป็นฝ่ายที่นิ่งคุณเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์หรือในความมีเสน่ห์คุณทำให้เขารู้สึก แอบหึงอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่7ดาบเขาก็เป็นฝ่ายที่กำลังแอบมองหรือกำลังที่เหมือนกำลังอยากกลับมาพูดคุยหรือในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจหรือการที่เขาได้รับผลแห่งการกระทำในตอนนี้ของเขามันเหมือนกับการที่เขาทำอะไรแล้วเขาเป็นคนที่หวาดระแวงในคำพูดคำจาคนที่โกหกจะโกหกไปเรื่อยๆจนกว่าคน จนกว่าจะได้รับผลแห่งการกระทำนะในตอนเนี้ยเขาอาจจะอยากที่จะมาพบเจอกับคนที่คุ้นเคย พบเจอกับคนที่คุ้นตา มันเหมือนมีไพ่ของจัดเมนคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด มันเป็นไพ่ของเป็นการกระทำทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมา มีการพบมีการเจอ มีการจาก มีการลานะครับ เป็นพลังงานไพ่6ไม้เท้า victory แห่งความสำเร็จ ในตอนเนี้ยธงในใจของเขาคือหัวใจที่ของคุณเพียงคนเดียวนะ ในตอนเนี้ยเขาอาจจะมาพูดความจริงหรือการที่เขาก็รู้ว่าคุณน่ะอาจจะรู้ถึงเรื่องพฤติกรรมและการกระทำของเขาหมดแล้ว เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอโทษในวันนั้นที่ทำให้ความ รักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ร้อนใจร้อนหรือเขาดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดและทุกข์ใจมากในวันนั้นไม่น่าที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปนะมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือเหรียญทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตข้างหน้าเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่เขารู้ว่าเขาอยากมีคุณในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันเขาอยากพบเจอคุณในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและทำเรื่องปัจจุบันให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะเขาอาจจะกลับมาเขาอยากมีคุณในทุก story ในทุกเรื่องราวในทุกการกระทำของเขามีไพ่ของ Death การจบการเลิกการลาเขารู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรู้สึกเป็นเช่นไรนะในวันที่จบกันออกไปในวันที่สิ้นสุดเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์ทรมานใจในตอนนี้ของเขานะเป็นไพ่แห่งการที่ The Hierophant หรือพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้นะครับเป็นไพ่แห่งการที่อธิษฐานหรือเข้าไปอธิษฐานขอพรให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดไปนะมีไพ่พลังงานไพ่ Knight of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่ความ รุ่มร้อนในหัวอกของเขานะในตอนเนี้ยในหัวใจของเขา เป็นไพ่ของความรุ่มร้อนความ ร้อนรนความร้อนใจในตอนนี้เขาอยากเดินหน้าเขาอยากทักทายเขาอยาก take action กับคุณอยากปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากวนกลับอยากหวนคืนกลับในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นพลังงานไพ่การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งแววตาที่คุ้นเคยหัวใจที่ผูกพันความรักที่เคยมอบให้กันเขาอยากได้ความรู้สึกนี้กลับคืนมาความรู้สึกที่เขารักคุณมากแค่ไหนในตอนนี้เขารู้ใจตัวเองเขารู้ถึงความรู้สึกของเขาเองแล้วว่าในวันที่ไม่ได้บอกรักกับคนที่เขารักในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดและเจ็บปวดในหัวใจมากในตอนนี้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่หวนกลับหวนคืนมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากบอกคุณว่าอดีตที่ผ่านไปเขาขอโทษกับทุกเรื่องทุกการกระทำของเขาเขาอยากให้คุณลืมอดีตไปได้หรือเปล่าเขาอยากจะสร้างวันเวลาปัจจุบันและร่วมเดินในเส้นทางเดินและวันเวลาที่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วลืมตาตื่นมาพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกพบเจอกับคนที่เล่าเรื่องราวต่างๆพบเจอกับคนที่พูดคุยพบเจอคนที่มีแบบแผนเดียวกันก้าวเหรียญการกลับมาอยู่ใน safe zone การกลับมาปกป้องการกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราเองนะ เป็น9เหรียญเนี่ยคือการที่เรานิ่งขึ้นเราอาจจะดูสถานการณ์อยู่ว่าเรายังรักเขาอยู่หรือเรายังแคร์เขาอยู่ไหมแต่ตอนนี้จะมีคนที่กลับมาขอโทษในวันที่เขาคิดได้คุณกับเขาคือคู่คนที่ผูกมัดคือคนที่ผูกพันตอนนี้ยิ่งตัดกันเท่าไหร่ความรู้สึกของเขายิ่งเจ็บปวดมากกว่าเดิมในตอนนี้เขาขาดคุณไม่ได้เขาแคร์คุณมากเขาจะกลับมาทำให้คุณ เชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะในสิ่งที่คุณจะอาจจะไม่เชื่อมั่นเขาแล้วแต่เขาจะทำทุกวิถีทางให้พิสูจน์ในความรักที่เขาจะมอบให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของพลังงานในตัวตนของเขาขอไพ่ของแนวโน้มความสัมพันธ์ ระหว่างคุณและเขานะครับThe Moon เป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหา มีไพ่ของความเงียบเหงาในค่ำคืนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ในหัวใจของเขาก็เหมือนความมืดมนและความทุกข์และความเศร้าและความเสียใจในวันที่ห่างไกลในวันที่ไม่มีคุณแล้วในวันที่ไม่มีเจอกันแล้วเหมือนเขากำลังส่งจิตส่งใจให้ดลจิตดลใจให้คุณหวนคืนให้คุณหวนกลับนะมีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดมันเหมือนกับการที่คุณกับเขาอาจจะมีการที่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันอยู่ในวันที่เขาคิดถึงคุณคุณอาจจะคิดถึงเขาในวันที่คุณคิดถึงเขาเขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่แต่มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ยังไม่มาเคลียร์กันหรือต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ต่างฝ่ายต่างให้อีกคนหนึ่งง้อก่อนการที่รักกันเข้ามาปรับความเข้าใจเข้ากลับมาพูดคุยลดอีโก้แล้วใช้หัวใจ2ดวงที่คุยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ Two of Cups เป็นพลังงานไพ่การที่จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน Queen of Wands ด้วยเซนส์ของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นคุณจะสัมผัสถึงคนที่ เป็นคนเก่าในคนใหม่และเป็นคนที่คุ้นเคยนะ Queen of Swords Queen of Swords โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่า ราชินีแห่งสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวแล้วคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวเจ็บปวดมาเยอะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะมีไพ่ของสองดาบนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ The Hermit คนที่กลับมาคิดคนที่กลับมาทบทวนในตัวของเขาเองเขาก็รู้นะว่าเขาผิดในทุกๆเรื่องเขาผิดในการกระทำเขาผิดในคำสัญญาเขาผิดการที่ให้คำมั่นคำสัญญาแล้วเทิดในวันหนึ่งที่ไม่รักสัญญาก็ไม่ต้องสัญญาก็ได้นะมีพลังงานไพ่5ถ้วยนะมีพลังงานไพ่ใน สามดาบความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์ทนความทรมานหรือการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่มาเรียนรู้สิ่งต่างๆมามีข้อเปรียบเทียบมีข้อชั่งใจในความรู้สึกของเขาในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าใครคือคนที่รักเขาที่สุดใครคือคนที่ห่วงใยเขาที่สุดใครคือคนที่ผูกพันกับเขาที่สุดนะด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัส กับคน หนึ่งคน ที่สองหัวใจรวมเป็นหนึ่งและก้าวเดินมีคนที่อยากง้อมีคนที่อยากกลับคืนมีคนที่อยากขอโทษคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ สองไม้เท้านะสองไม้เท้าพลังงานไพ่การรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างคือการรอคอยการรอคอยจังหวะการรอคอยโอกาสการรอคอยการเฝ้ามองทิศทางแห่งความรู้สึกนะลมที่พัดผ่านอุปสรรคที่ผ่านไปมันผ่านไปแล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึงความโหยหา The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้คนที่เกิดวันอังคารมีพลังงานไพ่สิ่งที่แตกหักพังไปในตอนนี้เขาไม่รู้ว่าคุณยังเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาอาจจะคิดว่ากับสิ่งที่เขาทำแตกหักพังไปเนี่ยมันจะกลับมาเป็นดังเดิมได้หรือเปล่าแต่ในความรู้สึกมันยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เดวิลนี่คือการที่คนคนหนึ่งอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ความโดดเดี่ยวความอ้างว้างความ ร้อนรนนะเป็นไพ่ของความเหน็บหนาวและความอ้างว้างในตอนนี้นะมีไพ่พลังงานไพ่สองดาบสองดาบใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ห่วงใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดมันเป็นอารมณ์และความรู้สึกบางครั้งบางครั้งมาคามันก็เข้ามาอยู่ตลอดเวลาแต่ในจิตของเราถ้าจิตของเราเข้มแข็งสิ่งต่างๆความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการปลดปล่อยออกไปความรู้สึกใหม่มันจะเริ่มดีขึ้นนะมีพลังงานไพ่ The World นะครับการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ เป็นพลังงานไพ่การที่เราเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาของเราในสิ่งต่างๆในหน้าที่ของเราหรือวันที่สิ้นสุดมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นครอบครัวเป็นคนที่กลับเข้ามาแล้วมันกำลังที่จะพิสูจน์ในตัวเขาเอง King of Wands คนที่เป็นคู่กันคนที่พร้อมที่จะดูแลคนที่พร้อมที่ผูกพันคนที่พร้อมที่จะ ไปร่วมกันนะในหน้าที่หรือความคิดเดียวกันหรือความ กระตือรือร้นเหมือนกันหรือความตั้งใจเดียวกันอยู่ด้วยกันแล้วสร้างอนาคตร่วมสร้างร่วมทางทำเกื้อหนุนเกื้อกูลในวันที่รักกันแล้วมันยังไม่จบบทสรุปของความรักความรักต้องอยู่ด้วยกันความรักของชีวิตคู่ต้องก้าวผ่านไปด้วยกันนะครับของพลังงานของชาวธาตุดินนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับ